มันก็จะไม่ได้ความจริง พระศาสดาให้ พิจารณาให้รอบคอบซะก่อน โดยใช้หลักว่าอะไร การตามรักษาไว้ซึ่งความจริง ตรัสไว้กับภารทวาชะ คิดสั้นๆแค่นี้เองนะอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า ความจริงจะถูกรักษาไว้เรียกสัจจานุลักขณา โยมลองดูพระสูตรนี้ บอกภารทวาชะ ถ้าแม้ความเชื่อของบุรุษมีอยู่ ความเชื่อของบุรุษมีอยู่นะ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่าข้าพเจ้ามีความเชื่ออย่างนี้ นะเนี่ยฉันเชื่ออย่างเนี้ย เขาก็อย่าเพิดถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าไม่แน่ วางเป็นอนิจจังไว้ก่อน เดี๋ยวความจริงมันจะปรากฏบางทีกาลเวลาผ่านไปหรือเราสืบสาวราวเรื่องไปเรื่อยๆความจริงจะปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะ เนี่ยตั้งหลักไว้ในใจอย่างเดียวว่าอย่าคิดว่าสิ่งที่รู้มาเห็นมาได้ยินมาเนี่ยมันจริงเท่านั้นและอย่างอื่นไม่ใช่ ต้องเปิดฟังทุกๆด้านเปิดฟังแล้วเอามาพิจารณาใคร่ครวญ นะ ภารทวาชะด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แลการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี เห็นนะ ทำแค่นี้แหละความจริงจะถูกรักษาเอาไว้ นะ ดีไหม